บอมีครับ พี่มุกไปไหนไม่รู้เลยครับไม่รู้เลย คิดถึงพี่มุกอัปเดตพี่มุกไอจีพี่มุก เขาก็ อัปเดตอยู่นะ ดีค่ะ มุกไปกับลุกแล้วไปรู้เรื่องเขาได้ยังไง ทำไมไปรู้เรื่องเขาดีจัง ไม่เจอนาน กินผัดไทยไหม